พ่อครับ วันนี้วันเกิดพ่อ แต่ทำไมพ่อมาที่นี่ล่ะครับ
พ่อก็มาบริจาคเลือดไงลูก วันเกิดพ่อได้ของขวัญเยอะแล้ว ปีนี้พ่ออยากมอบสิ่งดี ๆ ให้คนอื่นบ้าง
แล้วบริจาคเลือดมันดียังไงเหรอครับพ่อ
การบริจาคโลหิตดีอย่างไร การบริจาคโลหิตเป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บตามโรงพยาบาลต่างๆ นอกจากเราจะได้ต่อชีวิตให้กับผู้อื่นแล้ว เรายังได้ประโยชน์ด้วยนะ อย่างแรก กระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดง กล้ามเนื้อแขนขาแข็งแรง ทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตดี ช่วยให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ได้ตรวจสุขภาพทุกๆสามเดือนที่มาบริจาคโลหิต และในขั้นตอนการตรวจเลือด จะได้รู้ว่าเรามีเลือดกรุ๊ป O B A เอ บี และเป็น อาร์ เอช ลบ หรือ อาร์ เอช บวกกันนะ นอกจากนี้เรายังได้สิทธิพิเศษในการรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของสังกัดสภากาชาดไทยด้วย ยังไม่หมดเพียงแค่นี้นะ ผู้ที่บริจาคโลหิตยังได้รับเข็มที่ระลึกผู้บริจาคโลหิตอีกด้วย ที่พิเศษก็คือสำหรับผู้บริจาคโลหิตครบ ห้าสิบ เจ็ดสิบห้า และ หนึ่งร้อย ครั้ง ก็จะได้รับพระราชทานเหรียญกาชาดสมนาคุณ จากพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศอีกด้วยนะ
โห หนูอยากไปบริจาคเลือดเลยครับพ่อ
ยังไม่ได้หรอกลูก หนูต้องรออายุครบสิบเจ็ดปีแล้วมาขอใบอนุญาตกับพ่อก่อนนะ
ได้เลยครับพ่อ งั้นพอหนูอายุสิบเจ็ดแล้ว พ่อพาหนูไปหน่อยนะครับ
Spirit of Young Blood บริจาคโลหิตทุกสามเดือน ยิ่งให้ ยิ่งได้สุขภาพดี